สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาว VIP กับสามัคคี VIP นะคะ ประจำวันที่ 11 เมษายน ปี 66 นะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะสำหรับลาว VIP ตัวเด่นก็คือ 4 กับ 7 6 กับ 9 70 71 73 75 76 79 ถ้า 4 ก็ 40 41 42 46 47 49 เด้อ 60 61 63 64 67 69 574 469 971 375 นะคะหรือจะจับคู่ 47 กับ 69 46 กับ 79 เอาเนาะต่อไปสามัคคี V อันนี้ต่างกันแค่ 0 เด้อ 0 กับ 4 6 4 0 เนาะ 60 61 67 69 90 91 93 96 97 597 260 697 792 จับคู่ก็ 7007 6996 9009 ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีทั้งสองแนวทางเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ โชคดีทุกคนนะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยเด้อ สวัสดีค่ะ